สวัสดีครับพี่พอรอายมาแล้วเหรอจ้าสุดหลอวันนี้มีอะไรให้ผมช่วยบ้างครับนั่งรอๆเป็นกำลังใจให้พี่ก็พอกลับมาแล้วจ้ะแม่เอ้านี่นิว้วแม่นี่น้องโจเกอร์เพื่อนแม่เองจ้ะสวัสดีครับคุณหมอนี้นิว้วสวัสดีค่ะ เย็นเนี้ยเขาจะมาทานข้าวกับเราวันนี้ไม่สะดวกค่ะนิวเหนื่อยอยากพักผ่อนแม่ก็ปิดร้านได้แล้วมันค่ำแล้วส่วนคนอื่นก็กรุณาเชิญกลับไปก่อนนะคะนี่นิวน้องจักร์ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะฉันได้กลิ่นผู้ชายคนนี้เจ้าเล่ห์ไว้ใจไม่ได้จะมาหลอกแม่ฉันแน่นอนเฮ้ย <Hey. S 1> เป็นยังไงบ้างพี่ได้เงินมันมาไหมได้อะไรละ่ะ ลูกสาวมันท่าจะหัวแข็งเฮ้ยแล้วเราจะทํายังไงเนี่ยค้างค่าเช่าของมัาตั้งสองเดือนแล้วนะข้าวก็ไม่มีจะกินแล้วเนี่ยถ้าเขาไล่ออกจะไปอยู่ที่ไหนกันโอ้ยปวดหัวอย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้ได้ไหมถ้ารอพี่อดตายกันพอดีหนูต้องลงมือเองซะละจะไปไหนก็จะไปหาเหยื่อไงมีรถขับใส่นาฬิกาก็หรูรองเท้าก็แพงหน้าตาก็ดูดีมีสกุลเป็นคนรวยแน่นอน เอา้าคุณคุณเป็นอะไรไหมครับโอ้ยเจ็บขามากเลยเข่าแตกไหมเนี่ยเป็นไรไหมครับเจ็บขาค่ะลกไไวไหมครับเจ็บมากเลยค่ะลุกไม่ไหวมาครับผมช่วยครับโอ้ยโอ้ยขาถลอกหมดแล้วเนี่ยให้ผมไปส่งไหมครับเออไม่เป็นไรค่ะเอาเบอร์ผมไว้นะเดี๋ยวมีอะไรให้ผมช่วยครับขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณมิทีนสวัสดีครับคุณมะเมียวเจะนั่งเลยครับทําไมคุณโตหองจังครับฉันใช้น้ำหอมวินเซนต์ฮอลิเดย์ค่ะกินข้าวเสร็จคุณมะเมียวจะไปในต่อไหมผมจะชวนคุณไปดูหนังไปก็ได้ค่ะนาฬิกาสวยจังเลยนะคะเลือนเท่าไหร่คะเนี่ยคงแพงหน้าดูเป็นอะไรคะไม่สบายหรือเปล่าไปหาหมอไหมคะ อย่างนั้นผมกลับก่อนนะครับสงสัยผมจะไม่สบายครับคุณไม่ทีนจะไปไหนคะโอยอยู่ไหนเนี่ยเอา้าไปพี่เจกเกอร์เสร็จแล้วเหรอทำไมเร็วจังโอ๊ยอย่าเพิ่งถามไปเดี๋ยวไม่ทันรถโดยสารมาเมียวรอพี่ก่อนรู้ครับพี่ขาไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรครับผมสันแล้วผมกลัวไปหมดเลยครับพี่ขาฮะผมเป็น แน่เองเหรอสวัสดีค่ะฉันเป็นหมอที่เลยค่ะคุณนัดมาค่ะน,นิวมิทินคุณยังตัวหอมเือนเดิมเลยนะไ,ม,ไะนม่น่าล่ะหนุ่มถึงลุมจีบคุณนะ่ะจนลืมคนรักเก่าตัวเองเรื่องของเรามันจบไปแล้วคุณจะพูดขึ้นมาทําไมบอกอาการของคุณมาเลยดีกว่าเวลาผมใกล้ผูหญิงคนหนึ่งผมรู้สึกว่าผมสั่นมากเลยและผมก็กลัวมากเลยไม่รู้ว่าผมเป็นอะไร งั้นคุณพาฉันไปเจอผู้หญิงคนนั้นหน่อยได้ไหมสวัสดีค่ะคุณหมอนนิวสวัสดีค่ะคุณมะเมียงคุณมิทีนคะวันนี้ว่างแล้วใช่ไหมคะกินข้าวเสร็จเราไปดูหนังกันไหมได้ครับฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ําก่อนแป๊บหนึ่งนะคะมิทีนเธอรู้ไหมว่าผู้หญิงคนนี้จะมาหลอกเธอไม่จริงหรอกน่ารักขนาดนั้นใครจะมาหลอกได้ไงอะ่ะเธอก็รู้ว่าถ้าเราได้กลิ่นใครเราจะรู้นิสัยของคนนั้นเฮ้ยอิสระ ไม่เห,หรอใช่ไหมบอกมาเดี๋ยวนะเราจะอินชาเขาทําไมแล้วเธอย,ยังไม่ลืมเราใช่ไหมบอกมาเลยจะบ้าเหรอเรื่องของเรามันจบไปแล้วที่ฉันบอกเพราะฉันหวังดีผมไม่เชื่อหรอกคุณทึงผมุมใช่ไหมไม่เชื่อก็ตามใจงั้นต่อไปฉันก็จะไม่ช่วยอะไรคุณอีกคุณไม่ทินขามาแล้วค่ะอ่ะคุณหมอล่ะเขากลับไปแล้วถ้าอย่าง,งานั้นเราไปดูหนังกันไหมคะวันนี้ผมไม่ว่างเอาไว้วันหน้านะ แม่แม่โอนเงินไปไหนตั้งแสนนึงเออคือคือแม่ให้น้องโจกเกอร์เขายืมแม่เขาไม่สบายต้องเอาเงินไปนรักษาแม่รู้ไหมว่าผู้ชายคนนี้เจะมาหลอกแม่เขาไม่ได้จริงจังอะไรกับแม่เลยนะอย่ามาพูดอย่างนี้นะน,นิวน้องโจกเกอร์เขาเป็นคนดียังน้อยเขาก็ไม่ทําให้แม่เหงาตั้งแต่ลูกเป็นหมอมานี่แม่ได้กินข้าวคนเดียวทุกวัน ต่อไปนี้น่ยจะเป็นคนเก็บเงินและเก็บบัตรทุกอย่างของแม่ไว้เองไม่ได้นะนี่นิวเดี๋ยวนี้นะสวัสดีค่ะมีเคสถูกเชิญเหรอคะโอเคค่ะเดี๋ยวหมออกไปตอนนี้เลยอารมณ์เสียฉีดน้ำหอมให้ตัวหอม,หอมรอน้องโจกเกอร์ดีกว่าน้ำหอมมีเซนฮอลลีเดย์ฉีดกลิ่นคุดเดิลน้องโจกเกอร์จะได้อยากกอดอยากฟัดอยากทะนุถนอมาอมาแล้วครับเจพ๊พรอนคนสวยมาสักทีพี่เลคิดถึงน้องโจกเกอร์จะแย่อยู่แหละวันนี้ที่ผมมาช้าเพราะรถผมพังฮะ นี่ผมก็รีบเดินมาเลยนะกลัวพี่พรหิวข้าวปวดขาหมดเลยเนี่ยตายแล้วเดินมาเลยเหรอโธ่น้องโจ๊กเกอร์ของพี่เออผมว่าจะยืมเงินพี่พรไปซ่อมรถหน่อยครับพี่ตอนนี้พี่ไม่มีเงินเลยยายนิ่นิวน่ะยึดเงินพี่ไปหมดอะไรนะมันบอกว่าเธอน่ะจะมาหลอกพี่คิดได้ยังไงเซ็งวะนั่งหมอตัวดีมันยึดเงินแม่ไปหมดแล้วมันน่าจะรู้ทันว่าเราไปหลอกแม่มัน ยิ่งหนักกว่าไอ้นะักธุรกิจนะั้นไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเข้าใกล้หน่อยก็สั่นทำท่าเหมือนอยากจะเห็นผีแล้วหลอกเอาอะไรไมาได้บ้างละ่ะยังไม่ได้อะไรถึงไหนเลยมันก็กลัวหนีกลับบ้านไปแล้วเฮ้ยอะไรวะเจ้าของห้องให้เวลาเราอาทิตย์หนึ่งแล้วเราจะไปหาที่ไหนมาจ่ายต้องจัดการนางหมอนี่นิวคุณแม่มีอะไรกินบ้างหิวข้าวจะแย่อยู่แล้วร้อยวันพันปีไม่เคยกินข้าวอยู่ที่บ้านวันนี้เป็นอะไรขึ้นมานิวคงไม่มีเวลาให้แม่จริงๆแหละแม่ก็เลยเหงา งั้นเดี๋ยวต่อไปอะเฮียจะมากินข้าวที่บ้านกับแม่ทุกวันเลยนะจริงเลอลูกจริงสิแม่แต่ลูกหนูขอโทษน,นะที่หนูไม่ค่อยมีเวลาให้แม่เลยอ่ะมาแล้วครับพี่พรอนมาแล้วเหรอนางจ็อกเกอร์สวัสดีครับคุณมอนีนน่นิวนิลลูกเดี๋ยน้องจ็อกเกอร์เขาจะย้ายมาอยู่บ้านกับเรานะว่างไงนะแม่น้องจ็อกเกอร์เขาลบาบากเขาไม่มีที่อยู่ไหนๆก็ไม่ช่วยงานในร้านแล้วก็ไม่อยู่ด้วยกันเลยไม่ได้ หนูจะไม่ยอมให้ผู้ชายคนนี้มาเกาะแม่กินอีกต่อไปแล้วนี่นิวพูดให้มันดีๆหน่อยสิถ้ามีหนูก็ต้องไม่มีไอ้ผู้ชายคนนี้นิวเกินไปแล้วนะลูกมันยี่เงาเอาใจใจไม่มีเหตุผลแม่เลิกน้องจ็อกเกอร์ไปเลยตัดแม่ตัดลูกกันไปเลยแล้วก็เอาเงินกับบัตรที่เยี่ฉันไปคืนฉันมาด้วยนะน้องจ็อกเกอร์อย่าถือสาเลยนะเจ็บตรงไหนไหมคงคงเป็นต้นเหตุที่ทำให้หมอกดช่างมันเถอะไม่ต้องไปสนใจมัน คุณหมอเป็นไรครับเฮ้ยน้องไห้เอ้าจะไปไหนอ่ะเดี๋ยวสิคุยกันก่อนจะมาซ้อมเติมอะไรเราเราไม่มีอารมณ์เถียงด้วยหรอกนะเดี๋ยวเนี่ยนิวมีอะไรไม่สบายใจบอกเราเลยนะแม่เราหลงผู้ชายจนถึงขั้นยอมตัดแม่ตัดลูกกับเราเลยเขาอาจจะรักแม่เธอจริงๆก็ได้เธอก็รู้ว่าถ้าเราได้กลิ่นใครเราจะรู้นิสัยของคนนั้นแต่ตอนเราพบกันทำไมเธอไม่รู้นิสัยเราล่ะก็นั่นแ่ะสิ จนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเธอเป็นคนยังไงอยากรู้ไหมว่าเราเป็นคนยังไงเป็นคนจริงใจถ้ารักใครแล้วเราไม่เคยลืมคนนั้นเลยนะเขาจะพาเราไปไหนการสถาาบังกัางครับอ๋อเราจําได้เมื่อก่อนเรามาตอนที่ตอนที่เราครบกันไปไปเล่นเล่นกันเดี๋ยวคุณจะได้หายเครียด มะเมียวกได้ะายเต็มชี้เลยแพงเท่าไหร่ก็จัดไปเลยพี่หลอกเงินยายแก่มาได้แล้วพี่ได้มาเท่าไหร่ล่ะรอบนี้ทั้งเงินทั้งบัตรอยู่กับพี่เพราะว่าพี่กําจัดมอนี่นิวได้แล้วพี่เก่งมากเลยปลเราไปเลือกของกันทางนูน้นเธอปาแว่นๆนะมิตีเราอยากได้ตุ๊กตาตัวนั้นนะ่ะก็น่าสวยนะ<อ>ยากได้เหมือนกันนะหนึ่งสองสามก็ตายแม่น่ารักเหมือนเธอเลยนะก็น่ารักเหมือนเธอเลยเบดเดียว แย่งขนาดถ้านตัวนี้นะตัวนี้เซ็กซี่เหมือนกับนูเลยว้นนาออเอา้านั่นคุณมาเหมียหรออย่าบอกนะว่าเขาสองคนเป็นแฟนกันคืนนี้พี่ไม่ได้กลับไปนอนที่ห้องนะช่วงนี้ต้องไปเอาใจยาแก่ก่อนใช้เงินของแม่ฉันเพลินเลยนะมอนนี่นิวคุณเมทินต่อไปนี้เตรียมตัวไปนอนข้างถนนได้เลยเพราะฉันจะส่งคลิปนี้ให้แม่ดูแล้วพวกเธอก็จะไม่มีใครให้เกาะแล้วผมไม่คิดเลยว่าผู้หญิงสวยๆเป็นคุณจะเป็นวิสาซีบได้ไงอะ เราเอาคลิปนี้กลับไปให้แม่ดูกันเถอะอย่าไปเสียเวลาคุยกับโจนพวกนี้เลยพี่โจโ็อกเกอร์เฮ้ยนางหมอนี่นิวนางมันประจนเย็นนี้ว่างไหมครับเดี๋ยวผมพาไปกินข้าวครับไปก็ได้ไม่จะผ่านไปกี่ปีคุณยังตัวหวอมเหมือนเดิมไหมนะที่เราตัวหอมเพราเราใช้น้ำหอมวินเซนต์ไงไปไปกันเถอะถ้าผมจะพาคุณไปอ่านหนังสือเล่มเดิมคุณจะว่าอะไรไหม แต่รอบนี้ผมจะเป็นคนเขียนตอนจบเองครับ